กลับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผม จะมาอธิบาย การจัดไฟแนนซ์รถยนต์มือสองแบบง่ายๆนะครับ ท่านไม่จำเป็นต้องเปลืองค่าน้ำมันในการเดินทางมาที่เต็นท์เพียงแค่ท่านนะครับ ส่งเอกสารผ่านมาทางไลน์เดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นคนช่วยสกรีนเคสของลูกค้าแต่ละท่านให้ว่า เหมาะสมกับการจัดไฟแนนซ์รถคันที่ลูกค้าเลือกหรือไม่ แล้วก็ผมจะได้เลือกเนี่ยธนาคารนะครับ ให้เหมาะสมกับประวัติการเงินของลูกค้านะครับ อย่างเช่นถ้าลูกค้าประวัติดี ไม่เคยมีประวัติเสียนะครับ ก็คือ ที่ผ่อนบ้านผ่อนรถตรงนะครับ หรือผ่อนบัตรเครดิตเกิน 8 งวดขึ้นไป ผ่อนดีผ่อนตรงตลอดเนี่ย ลูกค้าสามารถรับดอกเบี้ยพิเศษได้เลยนะครับ จากทางเต็นท์เรา เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% นะครับนี่อันนี้คือดอกเบี้ยปัจจุบันนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าที่ เคยมีปัญหาทางด้านการเงิน จ่ายล่าช้า 1 เดือนนะครับ หรือว่ามีแบ็คลิสต์มีเคยคืนรถคืนบ้าน อันนี้ ขอให้ปรึกษาเป็นเคส by เคสไป เพราะว่าถ้าลูกค้าที่เคยติดประวัติเครดิตอย่างเงี้ยครับ จะต้องใช้เงินดาวน์แน่นอนอย่างน้อย 30% ของราคารถที่ท่านเลือก แล้วก็ต้องหาคนค้ำ1คน อันนี้เป็นปัญหามากเลย ส่วนมากลูกค้าที่ติดเครดิตจะหาคนค้ำให้ไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไง ลูกค้าชอบคันไหนก็ทักไลน์มาที่ LINE @53motors นะครับ หรือท่านใดที่มีรถไม่ได้ใช้ อยากจะขายนะครับ แล้วไม่รู้ว่าจะขายเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวมาเช็คกับเราได้ เรารับซื้อหมดจ่ายเงินสดทุกเคสนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามกัน ยังไงก็คุยกันใน LINE ID ข้างล่างได้เลย ตอบทุกปัญหาแน่นอน